มาครับวันนี้พามาชมชุดพิเศษครับ พามาชมชุดพิเศษ นี่ฮะ มาดูชุดนี้นะครับเป็นหลานบิ๊กกัฟนะครับ หลานบิ๊กกัฟ ชุดนี้นะครับ แผลพิเศษด้วยครับเห็นชนกันแล้วนะทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ มีแผลพิเศษด้วยนะครับเมื่อเช้านี่ชนกันเองครับ แต่ตอนนี้มันหายชนกันแล้วมันเป็นเพื่อนกันนะครับแต่ว่า มันแอบ ชนกันนะครับดูเอาครับแผล นี่ฮะแผลพิเศษจริงๆนะครับอย่างตัวนี้อ่ะเดี๋ยวจับให้ดู ตัวนี้เป็นตัวเมียครับดุนะครับตัวนี้ตัวเมียดุมากนะฮะ มันจะชอบจิกชอบ มือเรา โดนไปหนึ่งข้าง นี่ฮะ แผลพิเศษอย่างนี้นะครับดูเอานะครับ นี่ฮะ แผลแถวนี้แผลเขาอะเดี๋ยวนะเนี่ยกล้องไม่จับดูเอาครับนี่ นะฮะแผลไม่จับเลยนะครับ นี่ฮะ แผลแถววงแดงครับเขาบอกนะฮะ อันนี้แผลของตัวผู้นะครับตัวผู้อันนี้ส่วนตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับมันสู้กับตัวผู้ มันจะย้ำแผลมากนะครับมันจะโดนย้ำแผลมากด้านนี้ไม่ค่อย เท่าไหร่นะครับแต่ ด้านนี้นะครับย้ำอยู่นั่นแหละฮะแผล ไม่เห็น จะได้เห็นชัดเอาเข้ากำแพงนี่แหละ นี่ฮะแผลเขาย้ำเข้ากับ นี่ นะครับ นี่คือแผล ฝีมือเจ้าตัวผู้นะครับ เนี่ย ส่วนตัวผู้ก็โดนเหมือนกันครับ ก็แถว ลักษณะเหมือนกันเลยนี่ฮะตัวผู้ก็แผลเหมือนกันครับก็คือโดนเข้าไปที่ โอ้จับยาก นี่ฮะก็โดนเข้าไปที่ ขอบตาเหมือนกันครับ ส่วนแผลตัวผู้จะโดนหนักหน่อยสองข้างเลย นะครับ ฉะนั้น ชุดนี้เป็นแผล ไม่หูก็ตานะครับนี่ฮะ มันเหลืออยู่แค่นี้ครับไอ้สองตัวนี้มันแอบ ทะเลาะกัน นะครับ นะ สำหรับท่านที่สนใจนะครับเอาไปปล่อยนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ มันกินข้าวเม็ดแบบนี้ได้แล้วนะครับนี่ฮะผมฝึกให้มันกินแล้วนะครับ แต่ถ้าอยากให้มันอ้วนก็ต้องมีหัวอาหารมันให้หน่อยนะครับ นี่ฮะ กินดีกินเก่งโตไวแน่นอนครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับคลิปยาวเกินไปละสวัสดีครับ